นะ ทุกอย่างที่เราทำเมื่อถึงพร้อมจะประชุมกันทั้งหมด กำลังทุกกำลัง แม้เริ่มต้นด้วยหนึ่ง เริ่มต้นด้วยสิบเริ่มต้นด้วยร้อยเริ่มต้นด้วยหมื่น แสนล้าน ถ้าหารศูนย์เมื่อไหร่ คือ infinity
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
ท่านจะร่วมบุญหนึ่งบาท หารศูนย์ก็คือ ไม่มีที่สิ้นสุด
ครับไปตลอด
ท่านจะทำบุญที่นี่สิบบาทร้อยบาท พันบาทล้านร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านหารศูนย์ก็เท่ากันหมดคือ infinity
ครับ
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเพราะฉะนั้นพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะถึงความ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณต้องเริ่มต้นด้วยหลักปริยัติ
ครับ
เพื่อนำไปสู่ภาคปฏิบัติเพื่อผลคือปฏิเวธให้ได้